หนึ่ง มีเรื่องสำคัญอีกอันหนึ่งที่จะได้กล่าวถึง ก่อนอื่น โอ้เรื่องมันเยอะจังวันนี้ ก่อนอื่นขออนุโมทนา กับญาติโยม นะ ขออนุโมทนากับญาติโยมที่ร่วมกัน จัดทำเครื่องสักการะนะวันนี้ไปคารวะครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์ในเขตนะก็มีญาติโยมหลายท่าน ยิ้มแย้มแจ่มใสนะเฝ้าทำเกือบไม่ทัน <laughs> ที่จริงแล้วก็บอกว่าเอาแค่ขันห้าก็พอแต่ว่าญาติโยมมันบอกคักโอ้ยบ้านกลางใหญ่ไปทั้งทีมีผู้มีฝีมืออยู่แล้วนะจะเอาแค่ขันห้าไปได้อย่างไร
ท่านหูจักว่าอ๋ออันนี้สิงามก็หันละ
อันนี้ลงอินเทอร์เน็ตแล้ว <laughs> ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงนี้ไปสู่อินเทอร์เน็ตแล้วอ่าก็ถวายแล้วก็ขึ้นรถกันไป
เออ อ่าจะรีบไปเป็นตัวอย่างแล้วล่ะ
เราก็ไปจุดแรกก็คือว่าไปที่บ้านกลางน้อยนะ บ้านกลางน้อยหลวงพ่อกำลังพาญาติโยม เท ซุ้มประตูอยู่ก็ได้ไปคารวะขันของญาติโยมก็นำไปไม่ได้เอาไปขายนะโยมนะเอาไปใช้จริงๆ เอาไปคารวะ เอ่อมีเรื่องน่าสนใจมากโยมแต่ว่าเวลา คงไม่พอตอนนี้ เรื่องน่าเล่ามากเลยเพราะว่าไปแล้วไปสำรวจอย่างที่บอกนั่นแหละว่าเป็นยังไงหลวงพ่ออยู่ดีสบายไหมเจ็บไข้ได้ป่วยบ้างไหมถามไถ่กัน มีญาติโยมอุปถัมภ์อุปถากอาหารหวานข้าวขบชั้นต่างๆอันนี้ไปถามไถ่กันไปคารวะ สรุปแล้วว่าทั้งหกวัดนี่โยมจำศีล ลงจำศีลวัดนี่ มีอยู่แค่สี่วัดสองวัดนั้นไม่ลง ไม่บอกชื่อเนาะ ส่วนการทำวัดเป็นประจำนี่ ทำวัดอย่างอย่างที่ญาติโยมมาทำนี่มีแค่สามวัด จำนวนหกวัดนี่นะมีแค่สามวัดที่ลงเป็นประจำ อีกสามวัดไม่ได้ลง อ่าบางวัดหลวงพ่อหลวงพ่อบางวัดท่านก็บอกว่าผู้เฒ่าเม็ดแล้ว ผู้เฒ่าตาย
ตายป่าเมื่อ
ตายปะเมดขันแม่นทางบ้านผู้ขาตายภาคเมดแล้ว <laughs> ผู้เฒ่าตายเม็ดแล้วว่าท่านทีละคนเราว่าเรานางเพิ่นว่าเพิ่นฟังว่าทีละคนปีละคนสองคนเม็ดไปว่าท่านปีกายนี่เลยบ่มีไผลงวัดเลย บ่มีไผลงจำศีลเลยเอาเฮ็ดจังได๋ปีนี่ท่านสมมุติเอาหมู่เจ้าเป็นผู้เฒ่าเด้อสี่สิบปีห้าสิบปีเฒ่าหมดเด้อ <laughs> เลยได้ลงมาว่าท่านได้เป็นผู้เฒ่าแล้วได้ลงมานี่คือหยัง ไม่เฒ่าพักเจ้าก็ลงวัดเด้อ <laughs> เลยได้เฒ่าน้ำเขานี่ เลยได้เข้าวัดได้จำศีลมานี่ เอิมน่าเป็นห่วงนะญาติโยมนะต่อไปนี่ผู้เฒ่ารุ่นนี้นี่มู่เจ้าก็สิบ่ตายบ่ ตายเนาะ นั่นแหละเพราะฉะนั้นทำยังไงเราจะมีธรรมทายาทอย่างไรจังผ้าทำวัดเสาแน่ทำวัดเย็นแน่หางเทื่อมีผู้ฮึดขึ้นมาเนาะน่า สิได้สืบต่อไปเม็ดอีหลีใดนี่ บ่เหลือได้
มันก็มีผู้ใหญ่จำได้อีก
เม็ดคักๆนี่ แม้กระทั่งตอนทำวัดเช้านี่ ดีบ่ดีอาจจะเม็ดก็ได้เด้ หนึ่งก็คือหนึ่งพระพระนี่ก็อาจจะทำให้หมดก็ได้ แต่มาทำวัดอย่างฉันนั่นแล้วฉัน <laughs> นั่นเออนั่นในฉันจังซี่อาจจะมีคนพูดก็ได้แต่ว่า ต้องสารภาพญาติโยมว่าแซ่บอีหลีในย่ามนางฟังหมู่เจ้าทำวัดฉันไปนำคอย <laughs> คอยสันนั่นแล้วก็ได้พระก็ได้สำรวมด้วยพระจะไม่ได้คุยกันถ้าไปคุยกันเลยบางทีโยมก็สักตาใส่ <laughs> โยมสักตาใส่พระก็เลยเกิดการสำรวมไปในตัวเห็นไหมมันไม่ใช่ได้แต่โยมนะพระก็ได้เณรก็ได้
แซ่บผันไก่มันจัง
เออแต่โยมก็ไม่ได้ไปจ้องพระดอกโยมก็สายตาทอดลงต่ำๆแต่ทางเตียเสียงดังอะไร <laughs> นะเออ ไปจากนั้นก็เออไปดูเขา ชาวบ้านเขาช่วยกันอันนี้น่าจะมาเล่าให้ญาติโยมฟังว่า
โอ้น้ำลาย
บ้านนี้ก็เขามาช่วยกันประกาศแค่วันเดียวให้มันเป็นคุยให้เขาฟังซื่อๆก็บอกจากประกาศปุ๊บจนเสียวรถไปหาบอกคนเศร้ามานะคนมาหลายคนแล้วว่า บ้านน้อย
บ้านน้อยเลยที่ประตูโคกประตู
อากำน้อยแล้วประตู
คนหลูลงมาว่าซั่นจนสิบ่มีหม่องจับคู่ จนเสียวรถไปประกาศอย่ามาเด้อ <laughs> คือไม่เหมือนเว้าเลื่อนไว้ซื่อก็บ่จัก
บ้านคุก
นี่แม่นอีหลีเด้หั่นน่ะ เบิ่งในคนนั่งถ่าก็มี เฮ็ดงานเทซุ้มประตูเนี่ยคนตักมิทนี่คนนี่ก็ยืนถ่าจังซี่นะ ฝนตกกะเทว่าซั่นไม่ออกใจขนาดโอ้ยตาสะอ่อนอยู่น่าอนุโมทนา เอออันนี้หมู่เจ้าเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเด้อให้พระผู้ละอันสองอัน เอาแม่นเผลอว่าซั่น
ข้ามลงมา
ดอกบัวใหญ่ เออ
เบิ่งบ่คักบ่
<laughs> เออ
แต่เลขมันบ่งามปานใด
บัวพันเช้า เออ
เห็นกลมๆก็ยังกังวลใจอยู่มันเขาเทมัน สีเขียวๆก็ยังเสียวใจอยู่เขาว่ามัน แล้วก็ไปบ้านดงติ้วบ้านดงติ้วอันนี้ก็ สงสัยมีการบอกกันไว้ได้เนาะเอางามๆไปให้เพิ่นเด้อนี่ อันนี้อันงามๆก็ไปวัดดงติ้วนะ ไปเรื่อยๆดงติ้วก็ถามบางแล้วโอโยมก็เยอะ โยมก็เยอะเพิ่นระดับตำบลเนาะเฮาบ่ต้องเทียบอืมแล้วก็เพิ่นมีครูพานักเรียนไป ใช่ ของเฮาบ่มีครูบ่มีนักเรียนบ่ อย่าไปเว้าพื้นเพิ่นเนาะเพิ่นสิฮ้าย ต่อไปก็ไปบ้านหยังนี่ บ้าน ดงต้อง ดงต้องพอดีเจ้าอาวาสไม่อยู่
อ๋อ
ตรงนี้ต้องเซ็นเซอร์แล้ว
เป็นเป็น
เซ็นเซอร์ว่า เพิ่นจะไปธุระของเพิ่นนั่นแหละโอ้เกือบออก ไปธุระของเพิ่นก็เลยได้ฝากไว้ไปแล้วก็ต้องฝากไว้ ทั้ง ขันอยู่ไสล่ะมีอยู่แต่ว่าเพิ่นเจ็บไปแล้ว ต่อไปก็ ไป บึงลมอ่าไปบึงลม
งามอยู่เนาะ
ก็
ขึ้นครบ
เพื่ออันที่ไล่ๆมานี่เพื่อจะให้ญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนาช่วงท้าย อันนี้พระหัวจุ่มกันทำอะไรโยมรู้ไหมเนี่ย โอ้หลวงพ่อจวนได้แล้ว คักแล้วคักแล้วท่านนี้ คักแล้วนี่นี่นี่ผู้นี้ว่า
อ่า
เฮ้ยบ่แม่นดอกว่าซั่น
เจ้าเพิ่นหาหยังจุ่มกันนี่
หัวจุ่มกัน อันเพิ่นจุ่มกันยังครับผมจัก อันนี้ถามกันเสืออันสร้างหัวจุ่มกันแล้วหัวที่ต่ำกันแล้ว เออนี่ดิว่าซั่น
อ่าน
อืม
แมงมุมละปู
ไงไงหลวงปู่ขึ้นมาเบิ่งละ
ง่ายท้องปูคนว่าเมืองล่ะ คือยังระฆังแท้เพิ่นว่าคือยังเกดีแท้ว่าซั่นปูมันมีจักขานับเบิ่งดู
แปดขา
จ้อยกับบ่แม่น
ห้าหกขานี่เนาะอาจารย์ เออ
ปูอลีนี่แหละเขาเอามาให้
อ่า
เออเขาเอามาให้เราเพิ่นเลยว่าเพิ่น เออ
สากสาก
เอาไปเสี่ยงมันว่าเพิ่นฝันว่าซั่น
ทางละสาก
เพิ่นเว้าให้ฟังได้นี่บ่ได้เว้าหมู่เจ้าเชื่อเพิ่นเสี่ยงเพิ่นเอาไป เสี่ยงเบิ่งว่ามันสิค้ำสิคูณแนวเลยนั่นนะเพิ่นเอาไปเสี่ยงเบิ่งเพิ่นลดฝันมานี่ ฝันเห็นพระกับโยมมาว่าซั่น บัดนี้ฝันต่อไปอีกฝันว่าโตผู้เจ้านี่ไปแผ่เงิน ไปแผ่เงินอยู่ในความฝันนั่นล่ะ ตื่นขึ้นมามือใหม่บัดนี้ ไม่ออกบ้าน บ้านหยังก็ล่ะ บ้านกลางบ้านโคกกลาง บ้านโคกกลางเรามาทอดต้นดอกเงินให้โอ้ไปแผ่ยามมื้อคืนยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาได้เลย <laughs> ข้อยก็เลยว่าผมบ่ได้ไปแผ่กลางคืนยากครับเพิ่นมาหาผมก่อนเพิ่นจังมาหาหลวงพ่อ <laughs> เขาแวะเขามานี่ก่อนที่บ้านโคกกลางนั่นน่ะแวะมานี่แล้วก็ก็ไปทางที่ต่อเออ เออแสดงว่าของเฮานี่บ่ต้องเสี่ยงยากเนาะ บ่ต้องฝันเลย เออบอกก็ขออภัยเฮาขังก่อนเนาะ <laughs> เฮาบ่ต้องเสี่ยงได้ซั่นน่ะ
ปู่
โคกกลางมานี่แล้วก็ไปบึงลมต่อนี่ เพิ่นว่ามันปูแปลกๆบ่เคยเห็นว่าซั่น ท้องมันเป็นคือยังรูประฆังนี่เนาะ
ปูปู
อ่า
อ๋อ
แดงอยู่ฮะ
คือรูประฆังนี่
ขามันโน
อันกระเตียวมันเอามาคือ
เสร็จจากนั้นแล้วก็ ไปต่อ
ปูผู้กระเจียว
นี่หลังมันเนาะเออเบื้องหลังมันเนี่ย
อันเดียวฮะ อันเดียวฮะ
หนึ่งสองสามสี่
คือแมงมุม
ห้าหก ก้ามสอง ก้ามสอง
ขามันสี่ขา
ทีนี้ก็ไปบ้านนาดอ่า ไปบ้านนาด ภาพหายไปเนาะไปบ้านนาดแล้วก็มาวัดป่ามหาวัน อ่าวัดป่ามหาวัน อันนี้ก็เล่ามาก็เพื่อให้ญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนาที่พระสงฆ์ได้ไปคารวะพระเถระทั้งหกวัดให้ญาติโยมอนุโมทนาร่วมกันเด้อ
สา